สวัสดีครับ วันนี้ร้านเชียงรายประตูรีโมทนะครับ มาสำรวจหน้างานกันก่อนนะครับ ว่าเราจะต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ เพื่อวางแผนการติดตั้งให้รวดเร็วนะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำการยกพื้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์ชุดใหม่เข้าไปนะครับ พอในวันรุ่งเช้านะครับ เราก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องมายกรางก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราอยากจะยกรางให้สูงขึ้นนะครับ เพื่อการทำงานของประตูที่สะดวกและไม่แช่น้ำนะครับ ก็จะลดการเรื่องของการเกิดสนิมกับลูกล้อประตูนะครับ แล้วก็ทำการเก็บซีเมนต์ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะทำการเซตระบบนะครับ ตัวมอเตอร์และก็ระบบต่างๆ แล้วก็ test ให้ลูกค้าได้มั่นใจนะครับว่าตัวมอเตอร์ที่เราได้ใส่ให้กับลูกค้าไปเสร็จปุ๊บทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ หลังจากการติดตั้งเราก็มีการรับประกันสินค้านะครับ ภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมการทำงานของพวกเรามาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณครับ